สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นเอ๋ยอั๋น หกห้าหกศูนย์ นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาต่อเดรสลายดอกหน้าวัวของเรานะคะ เราจะต่อกันในแถวที่ สี่สิบ นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มงานกันเลยค่ะ ก็เริ่มงานนะคะในแถวที่ สี่สิบ เราก็จะขึ้นโซ่มาสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่า พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปสี่ครั้งในสี่ ในสี่หลักนี้นะคะ รวมกับโซ่ที่เราขึ้นมาด้วยก็จะเป็นสี่หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม X ลงตรงนี้นะคะ X ลงตรงกลางตรงนี้ ต่อด้วยโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ทำพอหนึ่งคอ สี่ครั้งในสี่หลักนี้นะคะ สาม แล้วก็สี่ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอลงจุด เอ่อ ลงตรงกลางตรงนี้นะคะ ทำหนึ่งหลักนะคะ ต่อด้วยโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักในลายถัดไปนะคะ ก็พอหนึ่งคอสี่ครั้ง ลงในสี่หลักเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม X ลงตรงจุดกลางตรงนี้ โซ่สาม พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอ สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอ หนึ่งหลัก ตรงกลางนี้ โซ่สาม พันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้นลายถัดไป แบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ ก็ปิดงานในแถวที่ สี่สิบ นะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่ สี่สิบเอ็ด ก็ขึ้นโซ่สามมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหัวเข็มนะคะ ทำหลักขึ้นมา สอง สาม แล้วก็ สี่ จากนั้นตรงนี้เราก็จะทำโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ข้ามมาลงหลักนี้เลยค่ะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง จากนั้น สาม กับ สี่ เราก็จะรวบเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้ ต่อด้วยโซ่สี่ค่ะ สาม สี่ พันหัวเข็ม ตรงจุดนี้เราจะทำพอหนึ่งคอ ลงไปสองหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ก็จะได้เป็น ลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ก็โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พันหัวเข็ม หนึ่งกับสอง รวบพร้อมกัน แล้วก็สาม สี่ จากสี่หลักก็จะเหลือสามหลักแบบนี้นะคะ ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มข้ามมา หลักที่หนึ่งยังไม่ต้อง หลักที่สอง หนึ่งครั้ง แล้วก็ สาม กับสี่ แบบนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ พอหนึ่งคอที่อยู่รอบนอกนะคะ เราจะรวบนะคะ สองหลัก จากนั้น เดี๋ยวดูไม่ชัด จากนั้นตรงนี้นะคะ ก็โซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่จะขึ้นดอก เอ่อ ลายดอกต่อไปนะคะ ก็พอหนึ่งคอ สองครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่สี่ ขึ้นลายถัดไป หนึ่งกับสองรวบ สาม หนึ่งหลัก สี่ หนึ่งหลัก แบบนี้นะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ตรงนี้หนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็สาม กับสี่ โซ่สี่ พอหนึ่งคอ สองครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่สี่ ขึ้นลายถัดไป ทำไปจนรอบในแถวที่ อ่า สี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาปิดงานในแถวที่ สี่สิบเอ็ด สี่ ลงไปในโซ่ที่สามนี้นะคะ ขึ้นงานในแถวที่ สี่สิบสอง นะคะ อ่า เดี๋ยวขอไปค่ะ เราจะ เราจะปิดงานในโซ่ตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปขึ้นในแถวที่ สี่สิบสอง ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาสามนะคะ พันหัวเข็ม ตรงนี้เราจะได้พอหนึ่งคอ สองหลักรวมกับโซ่ก็จะเป็น สามหลักนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มข้ามมาฝั่งนี้เลยค่ะ ไม่ต้องมีโซ่กั้นนะคะ ทำพอหนึ่งคอ อีกทั้งหมดสามหลักค่ะ ก็จะได้รวบออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มพอหนึ่งคอสองหลักในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พอหนึ่งคออีกสองหลักลงในหลักถัดมา ก็จะได้เป็นสี่หลักนะคะ จากสองหลักก็จะขยายเป็นสี่หลักนะคะ กั้นด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มทำพอหนึ่งคอ สามครั้งลงในสามหลัก พันหัวเข็มข้ามมา พอหนึ่งคออีกสามครั้งในสามหลักนี้นะคะ โซ่สี่ เอ่อ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอ สองครั้งลงในหลักเดิม แล้วก็อีกสองครั้ง ลงใน หลักเดิมหรือหลักเดียวกันนี้นะคะ โซ่ห้า ขึ้นลายถัดไป นะคะ ก็จะได้งานรวบเข้ามาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มปิดดอก แล้วก็จะเริ่มออกดอกใหม่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะปิดดอก ทำให้ดูอีกหนึ่งลายค่ะ ก็พอหนึ่งคอ สามครั้งในสามหลัก พันหัวเข็ม ทำอีกสามครั้งในสามหลัก โซ่ห้า พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอ สองครั้ง ในหลักเดียวกัน หลักถัดไปก็ ทำสองครั้ง โซ่ห้า ขึ้นลายถัดไป เราก็ จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบในแถวที่ สี่สิบสอง นะคะ ค่ะ เราก็จะมาปิดงานในแถวที่ สี่สิบสอง นะคะ ก็ พอโซ่ห้ามา ก็มา สี่ปิดงาน ขึ้นแถวในแถวที่ สี่สิบสาม นะคะ ก็ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มค่ะ ทำพอหนึ่งคอ ลงไปหนึ่งหลัก อ่า ยังไม่ ยังไม่ต้องรวบนะคะ ให้อยู่ในเข็มแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พันหัวเข็มข้าม สาม สี่ มาลง ห้า กับ หก ค่ะ แล้วก็รวบพร้อมกัน ล็อกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็ม ตรงนี้เราก็จะขยายพอหนึ่งคอ ออกมา สองครั้งลงในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ มองเห็นชัดไหม แล้วก็กั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง พอหนึ่งคออีก สองครั้ง โซ่หนึ่ง หลักสุดท้ายทำพอหนึ่งคอ สองครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ เป็นการขยายออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พันหัวเข็มค่ะ หลักที่หนึ่ง กับหลักที่สอง ข้ามสามสี่มาลงห้า กับหก แล้วก็รวบ สี่ปิด ล็อกปิดงานนะคะ ก็จะได้มุมแหลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มค่ะ พอหนึ่งคอสองครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอสองครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่ห้า สี่ ห้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปจนจบในแถวที่ สี่สิบสาม นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะสาธิตให้ดูถึง ถึงแถวนี้นะคะ สี่สิบสาม ของเรานะคะ ก็คือเป็นการปิดดอก แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ทำต่อไปจนจบให้ได้ความยาวตาม ตาม ตามตัวค่ะ ท่านี้ดีกว่า นี่นะคะ ทำความยาวตัวให้ได้ขนาดความยาวนะคะ ซึ่งต้นแบบก็จะเพิ่มอยู่อีกประมาณสองดอก ซึ่งเพื่อนๆสามารถไป ก๊อปปี้ ดอกนี้ได้เลยนะคะ เราจะทำให้เหมือนกันทั้งหมดยาวลงมาเลยนะคะ ในดอกเนี้ย ในแถวเนี้ยนะคะ ต้นแบบก็จะทำอยู่เพิ่มอีกประมาณสองดอกนะคะ เพิ่มความยาวมาอีกสองดอก จากนั้นก็จะทำการขยายนะคะ ขยายลายให้เป็นสะโพก สะโพกบานออกมานิดนึงนะคะ ซึ่งก็ติดตามต่อใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย